มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เฮทั้งประเทศปี 64 เพิ่มเงินพิเศษประกันภัย เฮทั้งประเทศบัตรคนจนปี 64 รัฐเตรียมขยายเวลาเพิ่มเงินพิเศษ แถมทำประกันภัยให้ด้วย นายกฤษดาจีนะวิจารณะ ปลัดกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่ากระทรวงการคลังยังคงยืนยันว่าจะไม่ให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง แต่อาจตัดสินใจขยายเวลาการเติมเงินใช้จ่ายในบัตรคนละ 500 บาท เพื่อไม่ให้ใช้สิทธิ์ซ้ำซ้อนหลายมาตรการ ทั้งนี้ทางกระทรวงการคลังเตรียมทำประกันภัยให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยรัฐบาลจ่ายเบี้ยประกันให้เพื่อให้ประชาชนฐานรากได้รับความคุ้มครองจากการประกันภัย ส่วนประชาชนทั่วไปรัฐบาลมีแนวทางเพิ่มสิทธิประโยชน์ทางภาษี ด้วยการเพิ่มค่าลดหย่อนทางภาษีในการเก็บเบี้ยประกันสุขภาพให้เทียบเท่ากับเบี้ยประกันชีวิต นอกจากนี้ล่าสุดคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วงเงินรวม 21,000 ล้านบาท เพื่อเพิ่มวงเงินค่าซื้อสินค้าจำเป็น 500 บาทต่อคน เป็นระยะเวลา 3 เดือนตั้งแต่ตุลาคมที่ผ่านมาจนถึงธันวาคม 2563 นี้ ต่อมาเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 63 สำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 กรมประชาสัมพันธ์ เปิดเผยความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า กระทรวงการคลังเตรียมเสนอครม.พิจารณา ขยายมาตรการเติมเงินพิเศษ 500 บาทต่อไปอีก จากเดิมจะสิ้นสุดในเดือนธันวาคม 2563 เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้จับจ่ายใช้สอยในช่วงเทศกาล โดยคาดว่าจะมีข้อสรุปที่ชัดเจนเกี่ยวกับมาตรการดังกล่าวออกมาอีกครั้งเร็วๆนี้ ในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปัจจุบันสามารถใช้ได้ทั้งหมด 5 สิทธิ์ต่อเดือนดังนี้ 1. วงเงินซื้อสินค้ากับร้านธงฟ้าประชารัฐ ซึ่งรัฐบาลเพิ่มให้พิเศษจากเดิมคนละ 200-300 บาท ได้เป็นคนละ 700-800 บาท 2. วงเงินค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะ คนละ 500 บาท 3. วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มคนละ 45 บาท 3 เดือนใช้ได้ 1 ครั้ง 4. เงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าครัวเรือนละ 230 บาท กรณีใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 50 หน่วยต่อเดือน ติดต่อกันเป็นระยะเวลา 3 เดือน ให้ใช้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีตามมาตรการปัจจุบัน แต่กรณีที่ใช้ไฟฟ้าเกิน 50 หน่วยต่อเดือน ให้ใช้สิทธิ์ได้ในวงเงิน 230 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน หากใช้เกินวงเงินที่กำหนดจะต้องเป็นผู้จ่ายค่าไฟฟ้าเองทั้งหมด ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamtopic.com ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ